ดาวพุธสถิตอยู่ในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 18 กันยายน ส่งผลให้ 3 ลัคนาราศีมีเกณฑ์ได้แฟนใหม่ ลัคนาราศีเมษ ดาวพุธเป็นดาวแห่งสังคมเพื่อนฝูง สถิตอยู่ในภพเรือนความรักเกิดใหม่ ความรักสดใส คนโสดอาจพบรักกับเพื่อน หรือเพื่อนแนะนำคนดีๆมาให้ มีเกณฑ์พัฒนากันอย่างรวดเร็ว รูปร่างหน้าตาถูกอกถูกใจ แถมคุยกันถูกคอ ส่วนที่คุยคุยกันอยู่แบบไร้สถานะ อาจมีเพื่อนฝูงช่วยลุ้นช่วยเชียร์จนได้สถานะเป็นแฟนกันในที่สุด ลัคนาราศีพฤษภ ดาวพุธเป็นดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส สถิตอยู่ในภพเรือนแห่งผู้ใหญ่และการสร้างครอบครัว คนโสดอาจพบรักกับคุณอายุน้อยกว่า หรือผู้ใหญ่แนะนำคนดีๆมาให้ ค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป คนมีแฟนถ้าผิดใจกันจะมีผู้ใหญ่ช่วยเป็นกาวใจ แล้วเขาจะปรับปรุงตัวใหม่ให้ดีขึ้น เหมือนได้แฟนใหม่ และลัคนาราศีกุม ดาวพุธเป็นดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส สถิตอยู่ในภพความรัก คนโสดอาจพบรักต่างวัย ไม่เด็กกว่าเยอะก็แก่กว่าเยอะ แต่เป็นรักที่เข้าใจกันดี คนมีแฟน ดาวมรณะกุมดาวความรัก มีเกณฑ์ทะเลาะแล้วปรับจูนกันใหม่ จนคืนดีกันได้ในที่สุด แต่ถ้าไม่ก็อาจเลิกรากันไป แล้วได้แฟนใหม่ในไม่ช้า ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์ที่คอมเมนต์ว่าขอรับดวงความรักดีๆค่ะ